นึกอยู่แล้วเชียวว่าต้องมีคนหัวใสหาทางเก็งกำไรแบบนี้กับสลากดิจิทัล ล่าสุดมีคนร้องเรียนผมมานะครับว่ามีการนำไปโพสต์ประกาศขายสลากดิจิทัลต่อในราคาเอากำไรใบละ 20 บาท 5 ใบขายใบละ100เป็น 500 บาท 6 ใบขาย 600 บาท คือไปกว้านซื้อเลขชุดมาแล้วมาขายเก็งกำไรต่อ แถมยังอ้างอีกว่าไม่โกงถูกจ่ายเงิน 100% สลากดิจิตอลเนี่ยเขาอุตส่าห์ทำมาเพื่อแก้ปัญหาหวยแพง ให้คนซื้อได้ในราคา 80 บาท แต่ก็ทำมาจำกัดงวดละ 5 ล้านฉบับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีอีกหลายคนที่เขาซื้อไม่ทันและพลาดโอกาสในการซื้องวดนี้ ปรากฏว่ามีคนไปกว้านซื้อมาก่อนหน้านี้ และก็เอามาขายต่อโพสต์ประกาศขายเก็งกำไรแบบนี้ ซึ่งมันผิดเงื่อนไขของกองสลากชัดๆ วันนี้ผมถามทางโฆษกกองสลากว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรในเมื่อมันมีช่องโหว่แบบนี้ และจะเอาผิดได้ไหมโฆษกบอกมา 2 ข้อคือ 1 ให้ผู้ซื้อปฏิเสธการซื้อ 2 ให้ไปแจ้งความ เอ้า แล้วถ้าคนเขาอยากซื้อเต็มใจซื้อเขาจะไปแจ้งความทำไมอะยกเว้นว่าถ้าเกิดซื้อไปแล้วถูกรางวัลแล้วโดนโกงโน่นเขาถึงไปแจ้งความ กองสลากเนี่ยไม่ถือว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย แล้วไม่คิดว่าจะไปแจ้งความเอาผิดคนที่ทำผิดเงื่อนไขแบบนี้ซะเองเลยเหรอเฮ้ยก็ได้แต่ทำแบบเนี้ยทำงานแต่เชิงรับไม่รุกสักที ปวดหัว